เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา สภาพัฒนาการเมืองแถลงข่าวเรื่อง ข้อเสนอแนะการแก้ไขปัญหาของภาคเหนือ ณ ห้องห้วยแก้ว ห้า โรงแรมเชียงใหม่ภูคำ จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีดอกเตอร์ธีรพัฒน์ เสรีรังสรรค์ เป็นประธานอภิปรายในครั้งนี้ สภาพัฒนาการเมืองเป็นองค์กรที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติสภาพัฒนาการเมือง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยการจัดประชุมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อรับฟังความคิดเห็นของตัวแทนพี่น้องประชาชนกับการศึกษาดูงาน โดยแบ่งเป็น สี่ กลุ่ม กลุ่มที่ หนึ่ง การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตำบลแม่ทา อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ กลุ่มที่สอง การจัดการเรื่องภัยพิบัติแผ่นดินไหว อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย กลุ่มที่สาม การให้การศึกษาทางการเมือง กลุ่มที่สี่ การจัดการวิถีวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นต้น
ก็ครั้งนี้นะครับก็เป็นการประชุม สภาสมัยวิสามัญ ซึ่งเราเรียกว่าสภาสัญจร ซึ่งในปีหนึ่งหนึ่งนี้นะครับก็ได้มีการกำหนดให้มีการไปประชุมนอกสถานที่ นอกจากไปประชุมนอกสถานที่แล้ว เราต้องไปแค่ศึกษาดูงานในพื้นที่ด้วยนะครับเพื่อที่จะรับฟัง ปัญหาของพี่น้องประชาชนในทุกภูมิภาคซึ่งเรา จัดมาแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่สามครั้งแรกเราก็เลือกภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่จังหวัดหนองคาย นะครับครั้งที่สองเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็ไปที่ภาคใต้จังหวัดภูเก็ต ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สามก็เป็นภาคเหนือครับเราก็เลือกจังหวัดเชียงใหม่นะครับแต่ว่าเราได้แบ่งกลุ่ม สมาชิกเป็นสี่กลุ่มนะครับก็ไปดู เรื่องของปัญหาภัยพิบัติธรรมชาติที่จังหวัดเชียงราย นะครับไปดูเรื่องทรัพยากรธรรมชาติเรื่องการให้การศึกษาทางการเมืองเรื่องกลุ่มชาติพันธุ์นี้ที่เชียงใหม่ แล้วก็ไปดูวิถีวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวที่แม่ฮ่องสอนนะครับแล้วเราก็มีการจัดประชุมผู้แทนทั้งสิบเจ็ดจังหวัดของภาคเหนือเมื่อวานนี้เพื่อจะรวบรวมปัญหาของทุกจังหวัดในภาคเหนือ นะครับ แล้วเราก็จะได้นำ ปัญหาที่ได้พบเห็นทั้งหมดรวมทั้งข้อเสนอแนะอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับนำเสนอไปยังรัฐบาลก็ดีหรือหน่วยงานที่รับผิดชอบก็ดีนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นไปตามอำนาจหน้าที่ที่ กฎหมายหรือพระราชบัญญัติสภาพัฒนาการเมืองได้ กำหนดไว้ว่าให้สภาพัฒนาการเมือง ต้องเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการวางแผนตัดสินใจในการกำหนดนโยบายหรือการแก้ไขปัญหาทั้งเรื่องภูมินิเวศก็ดีเรื่องของวัฒนธรรมก็ดีเรื่องของ ทรัพยากรธรรมชาติก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็ได้ มาพบเห็นปัญหาต่างๆแล้วก็จะได้นำ นำเสนอ โดยที่เราเอาปัญหาที่เราได้พบเห็นนั้นมาวิเคราะห์สังเคราะห์แล้วก็รวมถึงข้อเสนอที่ทาง พี่น้องประชาชนเขายื่นมาเองด้วยนะเช่นเมื่อวานนี้ผม ก็ไปรับข้อเสนอจากกลุ่มชาติพันธุ์หรือเขาเรียกว่าสภาชนเผ่าประเทศไทยเนี่ย ซึ่ง ทั่วประเทศนี่มีถึงสามสิบหกชนเผ่านะผมก็เพิ่งทราบ แล้วก็มีประชาชนก็ว่าเป็นจำนวนนับล้านนะประมาณ หนึ่งถึงสอง ล้านคน นะครับซึ่งความจริงแล้วเนี่ย ข้อเสนอเขาก็ต้องการให้รัฐธรรมนูญใหม่นี้นะครับได้รับรองสิทธิ์ของเขาแต่ผมอยากจะเสนอมากไปกว่านั้นด้วยซ้ำไปว่า เราน่าจะมีการกำหนดสัดส่วนความเป็นตัวแทนของ ชนเผ่าเนี่ยไว้ในสภาผู้แทนราษฎรเลยเช่นเราต้องควรจะต้องมีสงวนที่นั่งไว้หนึ่ง สองหรือสามที่นั่ง ให้กับสภาชนเผ่าเลยครับเพราะว่าถ้าจำนวนเขานับล้านนะอย่างน้อยๆก็ต้องมีสามคนนะถูกไหมครับ ซึ่ง เราต้องอย่าลืมนะว่าเราสร้างชาติของเราขึ้นมาได้เนี่ย ด้วยการเสียสละของ ชนทุกเผ่าพันธุ์นะ เราถึงได้ชื่อว่าสยามประเทศมาก่อน เป็นการร่วมกันต่อสู้เพื่อความเป็นเอกราชและความเป็นอิสระ ของประเทศไทยในอดีตถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกชนเผ่าครับเสียสละครับเสียสละทั้ง หยาดเหงื่อเลือดเนื้อ น้ำตาแล้วก็ชีวิตเนี่ยเพื่อสร้างความเป็นไทย มาได้จนกระทั่งทุกวันนี้เราก็ต้องให้เกียรติเขานะครับเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของเขาด้วยอย่าไปละเลยว่าหรือเข้าใจว่าดินแดน สุวรรณภูมิตรงนี้นะครับเฉพาะเผ่าไทยซึ่งอันนั้นเป็นอิทธิพลของลัทธิ ชาตินิยมตั้งแต่สมัยรัฐบาลในอดีตนะครับซึ่งผมคิดว่าเราต้องทำความเข้าใจใหม่แล้วก็ถ้าเราเข้าใจตรงนี้เราก็จะอยู่ร่วมกันไม่ไม่ใช่เฉพาะ ชนชาติพันธุ์ต่างๆในประเทศไทยเท่านั้น ในอนาคตเราก็ต้องเปิด เอ อี ซี เราก็จะต้องร่วมมือกับประเทศต่างๆในภูมิภาคอาเซียนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า ถ้าเราเข้าใจมิติ ความเป็นไปของ รัฐะหรือ องค์กรเหนือรัฐว่างั้นเถอะนะครับเราก็จะได้ สามารถปรับนโยบายหรือปรับวิธีการดำเนินการ ในการตัดสินใจ ที่จะเป็นประโยชน์นะครับต่อพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ย ได้ดีกว่าในอดีตที่ผ่านมาครับ